ครับสวัสดีท่านผู้ชมช่องพ่อเลี้ยงพาเพลินที่เคารพรักทุกท่านครับ มาเลาะตลาดนัด
พ่ออยากได้ลูกโป่ง
เอ้ยประมาณเด็กน้อย เลาะตลาดนัดอำเภอหยังซุ่มอุ้ม ตลาดนัดยังวะ ตลาดนัดฮะ บ้านน้ำไซบ่ ตลาดนัด ตลาดชุมชนบ้านน้ำไซครับ เอาฮะเบิ่งครับมีอะไรบ้างของป่าอาหารกินมีอะไรโอ้เสื้อผ้า นี่แม่หมูเนี่ยเสื้อผ้าแม่เราอยากได้อะ
มันสั่น
ฮะ
มันบ่ยาวมันสั่น
ไม่ซื้อไปให้ยายสุดเลย
บ่ใส่ดอก
ใช่พูด ไป
เฮ้ย
นั่งรอก่อน โอ้มีอันนี้พร้อม
ขอหนึ่ง
ขออะไรลูก อืมเอาดินเบาอีหลาใหญ่แหละ แม่เราอยู่ไปทางไหนแล้ว ที่ยางไว้แหละจาก
พูดดิ
โอ้มันแก้วมันก็มีครับ มัน โรตี หลายอย่างเลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวบรรยากาศสดจะมีของป่าบ่
นี่เด้
ที่ของป่าบัวนี่บ่ <laughs> เสือใส่ควายมีบ่เสือใส่ควาย
มามา ขาดรองเท้านี้นะเสีย
ฮะ
แม่ซื้อข้าวให้แน่
มีผ้าใบดอก
ไม่ได้รองเท้าผ้าใบอ่ะ
ไม่มี
มีน้องพันอยากได้แบบไหนอ่ะ
อยากได้แบบนี้
รองเท้าอ่ะ
แบบขน
แบบโพนไม่เอาเห็นไหมมันไม่ยอม
แม่บางคนไม่เอาลูกไม่สวย
แบบโพนแม่ซักให้ไม่ยอมแห้งเห็นไหม
ก็แม่ซักแล้วมันยังไม่คืนพ่อ
ทำนี่บ่ ฮะ
พูนตลาดก็เขาฟัง
บ่เออบ่ตลาดกับเขานะครับอันนี้มีแต่เสื้อผ้า ไม่ต้องหาไม่
ก็หาซื้อกับเขาเด้
เดี๋ยวเวลา เดี๋ยวเวลาเข้ากลับเขา
โอ้มันก็ยางมากนี่คือเก่าเหรอโอ้พริกหมูถุงละเศร้าเด้อเนี่ย
อืม
แม่อยากขอร้าน
ฮะ
อืม
นี้อ่ะ
บ่เอาเนี่ย
เอายังไม่เต็มบ้าน
บ่
อยากขอร้านนี้
ซื้อมาเมื่อวาน
พ่ออยากขอร้านนี้
อืมบ่เอาลูก
ไม่มีอย่างลูก
เปลี่ยนไปจัง
มีแต่แนวดักหนูกาวดัก
ศูนย์หกเก้ามีบ่
โอ้ยพม่าอีหยัง จ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มาไก่เถอะ
เอ๊ะใจเย็นซะด้วยเลย
มามา
โดนโดนไปมาเท่านึง
เห็นไหม
พี่อุ้มอยากได้ของเล่น
เป็นไงเลย เป็นงานอย่างเงี้ยอยู่ในบ้าน
ไม่หยัง เกาเองเลยเด้อ
โดนโดนมาไหนพอแล้วก็สบายแล้ว
ไปยังเนื้อไม่ต้อง
ไปหาหมอ
เยี่ยมเมื่อเหรียญเนาะ
ตอบได้โกบ้า
เด้อ ม่วงนี่มันหวานกว่านี่
นะ
คนหลายหลายพี่น้องเว้ยให้คนหลายวะ เนี่ยหมูไอ้ มัวหึงเขาหวดก็ยังของอ่ะบ่ไปซื้อเอา เอา
ของเล่นยังลูกอีหลา เอาเลย
พ่ออยากได้ของเล่น
นี่แหละเป็นสาวแล้วลูก เป็นสาวแล้ว
พ่อหนูใส่เสือซับ
นมใหญ่ก็อีอุ่มอีก
ไปหาเนี่ยสเติร์เอาอันนี้
เออไปคืน
เอาพ่อมึงซื้อให้บอกให้เอามาก็บอกเอามา
ของยาเขาก้อนกับเขา
เดี๋ยวได้เคยอ่ะ
เอาอันนี้ไม่เอา
นะครับเลาะไปเรื่อยๆกันครับเบิ่งของกินโอ้ มันไหมถ้าลงบ้านถ้าลงโคราชนี่ที่เอาอยู่เด้อ
แม่อยากได้กิฟอยากเจ้าหู
อิ่มแล้ว
อืมเห็นแล้วเว้ย โอ้โห
ยังมาคะ
อันนี้โลจะบาทครับสิ
พวกมาคะตัวอันว่าใส่ขี้โลละสามร้อยตัวใส่ขี้โลละสี่ร้อย
ครับ อืม
ขายอะไรจ๊ะ
ค่ะ
หืม กลับมาหีบบ่
กติกลับมากติ
บ่
ร้อยสามสิบห้าทอนหกสิบห้า
เอา เด็กๆกินนี่แม่
ยังก็เขาละลาย
โอ้ห่วงไหมโอ้โห เอาไปเลี้ยงเลยเด้อเนี่ยไปปล่อย
ทั่วงอกมาสามกระสอบหันบ่ได้จ้ากระสอบเน่าเบิด รถหลังๆมา
ใส่ขี้แล้วโลจะบาทครับ บ่ เดี๋ยวมาเอาใส่ขี้นะ โอ้นี่แมง อันนี้จะบาทครับเนี่ย
ก้อนละสิบจ้ะ
อันนี้ถุงเท่าไหร่ครับ
นี่ห้าสิบค่ะ
เอาเห็ดยังกินเนาะนี่เนาะ
ทอดค่ะ
ไปใต้เมงแกนูนมาแหละ
ได้มาแล้วเขาไปใต้มาเขาก็ซื้อ
ถุงละจักบาทนี่เธอ
ห้าสิบ
ถุงละห้าสิบร้อยหนึ่งเหรอ
ร้อยหนึ่ง
ของกินหลายหลายพี่น้อง อืมมันเห็ดป่า
ตองบ่มีแล้วก็ต้องให้
ฮะ
อันนี้ปลาไหนเจ็ดสิบจ้าปลาปากแปดสิบบาทปลาต้องเอือบร้อยกินละห้าบาท
นี่ดิ
กินละยี่สิบห้าบาทจ้า
อันนี้ปลายังเนี่ย
ปลาตองเอือบจ้า ปลาตองไก่เอือบอันนี้เนื้อปลาตองไก่ เอาไหนคะ
ตัวนี้เพิ่นมักให้เรียบร้อยพอได้เป็น
เอาป้อมหมอหกสิบบาท
ยังยังยัง
โอ้ยหยุดไฟจังเลย
เอาพ่อทำตรงนี้
ไปเดินข้างหน้าไป
เจลือไปไหนเจลืออะไอจูซี่ กินอยู่บ่เนี่ย ขายขาย กินบ่เนี่ย กินอยู่บ่เนี่ย กินก็เลือกเอา กินเอาที่ล่ะ กินบ่
เนี่ยกุ้งมะเมา
เอาพูดละใหม่นะลูก
งมมียี่สิบบาทป่ะ
บ่มีเดี๋ยวแลกเอาเพิ่นก่อนนี่